รถไฟท้องถิ่นขบวน 407 นครสวรรค์เชียงใหม่นะฮะ เข้าสู่สถานีรถไฟแม่ตานแล้ว สถานีต่อไปเป็นสถานีขุนตาลนะฮะ ห่างกันอีก 11 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ช้าเยอะเลยนะครับ เข้าใกล้สถานีรถไฟขุนตาลนะ อากาศก็เย็นๆ นะฮะ